สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับมันปรากฏขึ้นแล้วนะครับมันเป็นถ้วยใบสุดท้ายของแมนซิตี้นะครับในฤดูกาล 2024-2025 เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนความหวังเดียวของเรานะครับเปรียบเสมือนความหวังเดียวของเรานะครับที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับก็โดนนกคาบไปกินนะครับแมนซิตี้นะครับแพ้ต่อคริสตัลพาเลซ1-0เป็นประตูชัยเพียงประตูเดียวที่ทำให้คริสตัลพาเลซคว้าแชมป์เอฟเอคัพไปครองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคริสตัลพาเลซนะครับและเป็นกำลังใจให้กับแมนซิตี้ทีมรักของเราเช่นกันนะครับหลายๆคนนะครับสำหรับแฟนแมนซิตี้นะครับก็ จะรู้สึกผิดหวังจะรู้สึกเสียใจจะรู้สึกว่ามันเป็นถ้วยเดียวที่เราคาดว่าเราต้องได้นะครับเพราะว่าด้วยคุณภาพของทีมนะครับด้วยความที่ก่อนหน้านี้แมนซิตี้ของเราก็สามารถเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซมาได้แบบสวยหรูเลยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจกันละกันนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับอาจจะไม่สมหวังเหมือนที่แฟนแมนซิตี้หลายๆคนอยากให้สมหวังนะครับก็มาลุยกันนะครับก็ยังเหลืออยู่อีกถ้วยหนึ่งนะครับก็คือถ้วยสโมสรโลกนะครับอ่ะไม่เป็นไร ในฤดูกาลนี้สำหรับถ้วยเล็กถ้วยรองนะครับถ้วยหลักอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีเจ้าของครอบครองไว้ทั้งสิ้นแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันในฤดูกาลหน้านะครับมาตั้งหลักใหม่นะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ยที่มีข่าวเนี่ยใครจะอยู่บ้างและใครจะไปบ้างนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตำนานอย่างเควิน เดอบรอยน์ของเรานะครับก็ไปแล้วแน่นอนนะครับมาดูข่าวสารหลังเกมการแข่งขันกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมีประเด็นอะไรบ้างเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปรับสุดเสียดายเรือแพ้ทั้งที่เล่นดีกว่าแต่ยิงไม่ได้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเปิดใจหลังเกมที่แมนซิตี้พลาดท่านะครับเสียแชมป์เอฟเอคัพสุดช็อกโดยบอกว่าแม้จะเล่นได้ดีกว่าคริสตัลพาเลซมากและสร้างโอกาสได้มากมายแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้จนทำให้ทีมนั้นพลาดชัยชนะเขาได้กล่าวว่าเราเล่นได้ดีดีกว่านัดที่เจอกับเซาแธมป์ตันเยอะเรา active กว่าเยอะเราเล่นดีในหลายๆจังหวะและสร้างโอกาสได้มากแต่ว่าเราแค่ยิงไม่ได้และนั่นคือเหตุผลในเกมวันนี้ผมคิดว่าในช่วงเดือนสุดท้ายเราแก้ปัญหาเรื่องเกมรับและการจบสกอร์ที่เป็นปัญหาตลอดทั้งฤดูกาลได้แล้วเราเคยเสียประตูง่ายๆมากมายแต่ในช่วงหลังเราคงเต้นคงวามากขึ้นเราเสียแค่5ประตูใน9เกมมันแสดงถึงความมั่นคงเป๊ปยังกล่าวถึงเทคนิคของคริสตัลพาเลซที่ตั้งรับลึกทั้งทีมว่าเล่นกับทีมผู้ที่มีผู้เล่น11คนยืนคุมในกรอบเขตโทษแต่ว่าถึงอย่างนั้นเราก็สร้างโอกาสได้เยอะแม้จะพลาดแชมป์แต่กุนซือชาวสเปนยังยืนยันว่าภูมิใจกับทีมชุดนี้และยังเชื่อมั่นเต็มร้อย กับการลุย 2 เกมสุดท้ายที่เหลือของฤดูกาลนี้เพื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับเชียร์เลอร์ช็อกไม่อยากเชื่อระดับฮาแลนด์ไม่กล้าสังหารจุดโทษอาลันเชียร์เลอร์ออกอาการแปลกใจที่เห็นเออร์ลิงฮาแลนด์ตัดสินใจไม่ยิงจุดโทษด้วยตัวเองหลังจูบลูกฟุตบอลแต่กลับมอบหน้าที่ให้กับมามูดยิงและถูกเซฟได้ในนัดชิง FA ครับพ่ายต่อคริสตัลพาเลซและไม่คิดว่าเป๊ป กัวเดียล่าจะเป็นคนสั่งนั่นคือตัดสินใจครั้งสำคัญจากฮาแลนด์ที่จะไม่ยิงจุดโทษเองเมื่อถูกถามว่า เขาอาจจะโดนสั่งให้ไม่ยิงเชียร์เลอร์ตอบว่าเขาลงสนามเขาฟิตพอที่จะเป็นตัวจริงดังนั้นเขาก็ต้องเป็นคนบอกเองว่าไม่อยากยิงหรือไม่ก็เป็นคำสั่งจากเป๊ปแต่มันทำให้ผมประหลาดใจมากผมไม่เห็นด้วยเลยถ้าผมเป็นเขาไม่ว่าจะยังไงผมไม่ยอมให้คนอื่นยิงจุดโทษในนัดชิงถ้วยแบบนี้ไม่มีทางในช่วงพักครึ่งทีมผู้วิเคราะห์เกมอย่างเวลูนี่และแกรี่เลนิเกอร์ก็ร่วมถกเถียงถึงเหตุการณ์นี้โดยทางด้านรูดี้นะครับก็ได้มีทัศนะนะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าเขาเป็นคนยกให้เองนะผมคิดว่าอาจจะมีคนบังคับให้เขาต้องยกให้ขณะที่ทางด้านลินิเกอร์นะครับก็ได้กล่าวเสริมว่าผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าฮาแลนด์จะบอกว่าผมไม่อยากยิงส่วนเชเลอร์ย้ำว่าไม่มีทางที่ใครจะมาบอกผมว่าวันนี้คุณไม่ได้ยิงจุดโทษนะถ้ามีจุดโทษแบบนี้ในเกมชิงแบบนี้นี่นะครับก็เป็นการกล่าวนะครับของ3กูรูดังอย่างเวลูนี่ลินิเกอร์เชเลอร์นะครับก็ได้แสดงทัศนะแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งฮาแลนด์นะครับเป็นคนยิงจุดโทษให้กับแมนซิตี้เข้า4 ครั้งจาก 7 นัดหลังสุดขณะที่มามูดยิงเข้า 7 ครั้งหลังสุดก่อนเกมนี้แต่ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้ก็คือจะบอกว่าเป๊ปนะครับอาจจะมั่นใจมามูดมากกว่านะครับเพราะว่าสถิติการยิงจุดโทษของมามูดนั้นดีกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับใน 7 นัดหลังสุดนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงเข้าเพียงแค่ 4 ครั้งนะครับในขณะที่มามูดนะครับยิงเข้าทั้ง 7 ครั้งนะครับนี่นะครับก็อาจจะเป็นเป๊ปนะครับที่เป็นคนบอกให้ฮาแลนด์ยกให้ทางด้านมามูดยิงนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นทางฮาแลนด์นะครับเป็นคนยกให้มามูดยิงเองนะครับอันนี้ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ